ขับรถออกจากมหาลัยขอนแก่น ตรงไปเข้าในเมืองนะครับ ใกล้จะถึงในเมืองแล้ว เห็นข้างทางขายกาแฟนะครับเนาะ ก็ได้แวะเบิ่ง แวะสั่งกาแฟอเมริกาโน่ กาแฟดำ แล้วก็เอสเปรสโซ่หนึ่งแก้ว โอ้ วิธีเฮ็ดนะครับเนาะ อยู่หน้าวัดหนองแวงวนาราม ติดถนนมิตรภาพเลยเด้ เนี่ย อยู่ใต้สะพาน เนี่ย เบิ่งครับ วิธีเฮ็ด กรรมวิธีในการเฮ็ด บีบกาแฟสดๆ แต่เข้มมาก เข้มเข้ม กรรมวิธีจากหนุ่มหล่อ หน้าวัดหนองแวงวนารามขอนแก่น ติดถนนมิตรภาพ แวะอุดหนุนน้องเขาได้เด้อ น้องเขานั่งขายอยู่ซุมื้อนะครับ เปิดร้านซุมื้อ ติดถนนเลย เนี่ย วิธีกลั่นกาแฟของน้อง และรสชาติ กาแฟดำสุดขีด
ได้
กินแล้วซื่นมากกว่า
แล้ว
กาแฟดำครับ
เรียบร้อยครับ กันที่กาแฟดำ
กาแฟดำ สะระณัง
สะระณัง กาแฟดำ
หวานปกติเนาะ
สะระณังคัจฉามิ
ครับ ครับ หวานปกติครับ
บ่แม่นคำสวดเด้ <laughs> ชื่อกาแฟสะระณัง นี่กาแฟดำนะครับ ได้แล้ว รสชาติ มาดูกันว่าเป็นยังไง ลองสัมผัสเลย ลองเบิ่ง เรียบร้อย
เป็นไง เอ้ย ซื่นมอกกอก
ซื่นมอกกอก
สุดขีดมันซั่นว่า
อันนี้บ่มีน้ำตาล
นะครับเนาะ เหลือเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาหวานปกติ น้องเขากำลังพิถีพิถันในการปรุงรสชาติ ให้ได้ออกมาดี
เอสเปรสโซ่ครับ
ได้แล้วครับ เอสเปรสโซ่สะระณัง
ครับ
ผ่านไปผ่านมาสนับสนุนน้องเขาได้เด้อ หนุ่มหล่ออยู่วัดหนองแวงวนาราม